เรากลับมาไลฟ์สดเหมือนเดิมอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายกันไลฟ์สดไปนาน เพราะว่าโรงเรียนปิดแล้วก็ไม่ได้ออกมามาวิ่งนะครับ ไม่ได้ออกมาวิ่งก็เลย ไม่ค่อยได้ไลฟ์ วันนี้เราจะมา มาไลฟ์เล่าเรื่องโดนฝรั่งขโมยของ เมื่อวันเสาร์ประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับ อ่า วันเสาร์เสาร์ที่ผ่านมานี่แหละ โดนฝรั่งจากไหนไม่รู้ มันมาหลังร้าน เข้ามาขโมยเป้ครับโอ้ นี่ต้นอะไรเนี่ย ออกดอกเยอะเลย ต้นแอปเปิลแน่เลย ต้นแอปเปิลปลูกใหม่เยอะเลยกำลังออกดอกครับ ช่วงนี้ที่อังกฤษเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้ว เข้าหน้าร้อน เรามาคุยต่อครับ เมื่อเมื่อวันเสาร์ เสาร์ที่ผ่านมาตาคั่งโดนฝรั่งขโมยกระเป๋าเป้ครับ ในเป้นั้นมี มีกระเป๋าเงินอยู่ มีเงินอยู่ในนั้น เป็นเงินสดกดกดมาสมัยไป holiday เมืองไทยแล้วไม่ได้เอากลับไปใส่แบงค์ไว้นะครับ มีเงินสดอยู่สามสี่ร้อยปอนด์นี่แหละนะครับสามสี่ร้อยปอนด์ได้ไปหมดเลย แต่กระเป๋ามีทั้งใบขับขี่ไทยใบขับขี่อังกฤษ บัตรเครดิต บัตรเดบิต บัตรเครดิต อ่า อะไรอีก บัตรประชาชน โอ้มันได้บัตร เอ ที เอ็ม เมืองไทยด้วยได้ไปหมดเลยไอเป็นฝรั่ง เป็นฝรั่งมาจากทางไหนไม่รู้มันมาทำท่าด้อมๆมองๆพอดีมีคนในร้านออกหลังร้านนะครับ ออกหลังร้านแล้วพวกเราเป็นกลางวันเป็นก็ทำงานอยู่ในร้านก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะปกติจะมีแต่โดนขโมยมากก็มีกลางคืนนี่แหละ แต่วันนี้มากลางวันแสกๆเลย มายืนลับๆล่อๆเข้ามาแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองข้างหลังมีประตูหลังหลังร้านด้วย อ่ะมันมีบันไดอยู่ข้างหลัง บันไดหนีไฟอ่ะมันแอบขึ้นไปทำท่าว่าเป็นลูกค้านะครับ เป็นลูกค้าทีนี้ก็ไปเจอมันที่ไอ้ตรงบันไดพอดีนึกว่าเป็นลูกค้าก็ถามว่า you come the wrong way เหรอมาผิดทางเหรอนึกว่ามันเข้าห้องน้ำมันพายเป้ดำมาด้วย มันขโมยเป้อันแรกแล้วเป้ดำไนกี้ยี่ห้อไนกี้ที่มีพวกฝรั่งขี้คุกมากินแล้วก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ตอนปลายปีที่แล้วเรามีลูกค้ารู้ว่าพวกนี้เป็นพวกขี้คุกจะกินแล้วไม่จ่ายลูกค้าต่อยมันกระเด็นตำรวจมามันก็ทิ้งทิ้งเป้ไว้อันหนึ่งไว้ดูต่างหน้ากินไม่จ่าย สั่งไวน์สั่งอะไรกินเต็มมันขโมยไอ้คนขโมยตัวใหม่เนี่ย มันก็ขโมยเป้ตรงนั้นไป แล้วโอ้ใครมาเผาตรงนี้ แล้วอีก ไอ้คนนี้มันมาได้เป้มาทีนี้ก็นึกว่ามามันมาผิดทางก็ชี้ทางให้มันเลย ทางออกไปหน้าร้าน ทางตรงทางออกหน้าร้านมันจะมีที่แขวนกระเป๋าสำหรับพนักงานนะ แล้วก็ตาคั่งก็มีเป้อันเล็กอยู่อันหนึ่งอะ ใส่กระเป๋าเงินไว้ในนั้น ใส่ผ้าขาวม้าด้วย ใส่ผ้าขาวม้าไว้ในเป้ Morning. ใส่ผ้าขาวม้าไว้ในเป้ด้วย ผ้าขาวม้า มันเอาไปเลย หยิบ หยิบกระเป๋าที่เห็นในใน ซี ซี ที ที่หยิบกระเป๋าวางไว้ แล้วก็เดินออกจากร้านแบบทุกคนในร้าน ก็นึกว่าเป็นลูกค้า นะครับ เดินออกแบบชิวๆมากเลย ตอนนี้แจ้งตำรวจไปแล้ว ได้เงินไป สามร้อยถึงสี่ร้อยปอนด์เงินสดนะครับ เงินสดไม่เสียดายหรอก เสียดายแต่บัตรไอ้ ไอ้ไอ้บัตรประชาชนเอกสารเมืองไทยครับกว่าจะทำเนี่ยไม่ใช่ ไปทำง่ายๆ อยู่เมืองนอกด้วย ตอนนี้แจ้งตำรวจแล้ว ด้วยความโมโห ตาคั่งยิง ad เลย จ่ายเงินซื้อ ad Facebook เลย ยิงมันทั่วอังกฤษเลย เฮ้ยเอาให้มันอยู่ไม่ได้ มันต้องมีสักคนรู้จักมันแหละ ยอมใช้เงินซื้อ ad แหละ ยิง ad Facebook ให้มัน รู้เลย ตอนนี้ตำรวจก็โพสต์แล้ว ตำรวจมา ตำรวจมาเอากล้องไปแล้วบอกว่ากล้อง คุณภาพดีมากไม่นานหรอกคงจับตัวได้ ไอ้หมอนี่พอเช็คประวัติพอโพสต์มีคนไทย มีเพื่อนคนไทยในอังกฤษ มาเม้นมาคอมเมนต์บอกว่า ไอ้หมอเนี่ยไอ้คนในที่มาขโมยของที่ร้านเนี่ย เคยขโมยของที่ร้านอาหารไทยที่เมือง อมที่เซาท์พอร์ตเซาท์พอร์ตแถวแถวลอนดอน ปีที่แล้วเดือนกรกฎาคม มิถุนากรกฎา เออมันมืออาชีพมากเลย มันเลือก เลือกที่จะ ขโมยตอนกลางวัน เพราะว่า คนที่ทำงานร้านอาหารส่วนใหญ่จะนึกว่า นึกว่าไอ้ คนที่มาในเข้ามาในร้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกค้า เพราะว่ามัน ไอ้หมอเนี่ยมันไม่เหมือนคนขี้ยาไม่เหมือน ไม่เหมือน คนขี้ยาไม่เหมือน homeless เพราะว่าตาคั่งรู้ดูจะรู้เลยว่าใครเป็นพวก homeless ใครเป็นคนขี้ยาในเมืองเพราะ ขี้ยามันเยอะ เข้ามาขโมยของ เดินเข้ามาแล้วก็ถือกระเป๋าออกไปแบบ ไม่กระโตกกระตากไม่ตกใจเลยหน้านิ่งมากเลยมืออาชีพมันขโมยเป็นมือเป็นขโมยเป็นอาชีพ ตอนนี้ตำรวจ ตำรวจ ไล่จับมันอยู่ นะครับ <laughs> ไล่จับมันอยู่ อ๋อ อ๋อ อ๋อคงพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดอ่านะครับ <laughs> อ่า โดนตำรวจไล่จับมันอยู่โอ้ยเอกสาร ไทยหายหมดเลย แม้มันได้ไปหมดเลยถ้าถ้ามันไปโยนทิ้งแถวสถานีรถไฟหรือว่า ตามแถวแถวในเมืองนี้ก็ยังดี น่าจะได้คืนเพราะว่ายิง ad บอกชาวบ้านชาวช่อง คนที่เคยเป็นลูกค้าแล้ว เอ่ออยู่อยู่ยากแล้วประเทศอังกฤษนะครับ อยู่ยากแล้วไม่ใช่แค่คนอังกฤษที่ตกงานแล้วพากันผันตัวเป็นขโมย มันมีพวกขโมยมาจากทางยุโรปจากอ่าอ่าจากยุโรปภาคภาคอีสาน ยุโรปตะวันทางทางยุโรปตะวันออกทางโรมาเนียทางอะไรว่าทางโรมาเนียกับทางประเทศอะไร ไม่ใช่เบลเยียม บัลแกเรียอ่าโรมาเนียบัลแกเรียนะครับ จะพากันเข้ามา เข้ามาแล้วก็มาขโมยของแล้วก็ออกไปนะครับ ขโมยของ ขโมยของตามห้างสรรพสินค้าตามไอ้นี่มันจะเอาของที่ราคาแพงๆแล้วพากันขโมยแล้วก็ไปขายตาม car boot sale เปิดท้ายขายของอะไรโอ้กระต่ายเยอะเลยเดี๋ยว เดี๋ยว กระต่าย กระต่ายป่า ให้ดูกระต่ายสองตัวนอนกินหญ้ากันสบายใจเลย จะจะได้เห็นอ่ะวิ่งไปละวิ่งไปละนั่นกระต่ายครับ กระต่ายละอ่ากระต่ายป่า ช่วงนี้กระต่ายป่าเยอะครับเป็นช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนอืมพอดีโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว มาเดินดูกระต่าย Morning เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่มันเป็น spot นะครับ spot ดูกระต่ายป่าแล้วก็เล่าความ คือมันมันไม่รู้สึกปลอดภัยเหมือนสมัยก่อนเหมือน อ่าสิบห้าสิบหกปีที่แล้วสมัยมาใหม่ๆมาอังกฤษใหม่ๆเนี่ยครับ อ่า มาอังกฤษใหม่ๆเนี่ย มีความรู้สึกว่าปลอดภัยมากประเทศอังกฤษเนี่ย อ่าโอ้ลูกกระต่ายเยอะเลยสงสัยเพิ่งออกจากจากรังมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นมันจะมีที่ spot ที่แอบดูกระต่ายป่า อ่ามันมันไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกว่าปลอดภัยเหมือนสมัยสมัยสิบหกอ่าสิบเจ็ดสิบแปดปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วนะครับสมัยตาคั่งมาอังกฤษใหม่ๆอ่ามาอังกฤษใหม่ๆนี่มันมีความรู้สึกว่าเออประเทศนี้รู้สึกปลอดภัยสมัยแต่ก่อนคนอพยพมันยังไม่เยอะนะครับอ่าพวกอพยพหนีภัยสงครามยังไม่เยอะพวกแขกยังไม่เยอะเท่านี้ทุกวันเนี้ยไปไม่ว่าเมืองไหนไม่ว่าลอนดอนไม่ว่าต่างจังหวัดหรือว่าเมืองใหญ่ๆอย่างเมืองเชสเตอร์ดิอาชญากรรมพุ่งขึ้นเยอะนะครับอาชญากรรมขึ้นเยอะ เพราะว่าคนมันอพยพเข้ามาเยอะแล้วก็หลบหนีเข้าเมืองมา ทางช่องแคบทางช่องแคบฝรั่งเศสนะบางวันเป็นพันเป็นร้อยคนนะครับ นั่งเรือมาข้ามจากฝรั่งเศสมา พวกนี้จะอพยพมาจากทางทางตะวันออกกลางทางแอฟริกานะครับประกันนั่งเรือไอ้นั่งเรือ <laughs> ตกราวแล้วนั่งเรือข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้ามา แล้วก็มา <coughs> มาที่ชายฝั่ง มาที่ชายฝั่งช่องแคบระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษแล้วก็ข้ามมา ข้ามมาอังกฤษนะฝรั่งเศสก็ไม่รับอังกฤษก็พอข้ามมาก็ต้อนรับอย่างดีนะครับ พาไปอยู่โรงแรมนะในโรงแรมมีฟิตเนสมี อ่าคอมพิวเตอร์มีอะไรให้เล่น สะดวกสบายมาก พวกอพยพหลบหนีเข้ามาก็เลย มันมีพวกแก๊งขบวนการค้ามนุษย์พาหลบหนีเข้ามานะครับ มันก็เลยเยอะเยอะเยอะขึ้น มาขอเป็นผู้ลี้ภัยอ้าวสงสัยเข้าไม่ได้ เป็นผู้ลี้ภัย เดี๋ยวให้ดู เอาเขาเปิดยัง โอ้เขาล็อก ล็อกกุญแจ เข้าไปดูไม่ได้ละ ที่ที่แอบดูนกดูกระต่าย ที่เห็นนะ ดอกไม้ขึ้นเต็มเลยครับ อ๋อ it's lock ล็อก <laughs> เป็นที่ ดูนกดู ไอ้นี่นะครับ มาตันเมียโปรเจกต์ลอตเตอรี่โปรเจกต์เป็นเงินจากลอตเตอรี่ มันมีช่องแอบดูนกครับ แต่ทีเนี้ย พวกวัยรุ่นมันชอบมามั่วสุมมา มีอะไรกันแล้วก็ทิ้งถุงขยะไว้เยอะเขาก็เลยล็อกไว้กลางคืน อ่า เข้าไปดูไม่ได้ละ ตรงนี้เป็นเขาเรียกมาตันเมียนะครับ อ่า เป็นคนที่เขาพาหมาที่ที่เขาพาหมามาเดิน พาหมามาเดินมา มาเดินชมธรรมชาติตรง นะครับ เออคุยต่อ อ่า มันอพยพเข้ามาเยอะ อพยพเข้ามาทางไอ้รัฐบาลเนี่ย ก็จะพาไป พอพอพอขึ้นฝั่งได้ มันก็จะเอา ของมีคมแทงเรือให้ให้จมนะครับ คือส่งกลับ ส่งผลักดันกลับ ทางฝรั่งเศสไม่ได้แล้ว ทางฝั่งอังกฤษก็จะเอารถบัสอย่างดีนะครับ เอารถบัสไปรอรับ ขึ้น ขึ้นรถบัสพาไป พักโรงแรมหาที่พักโรงแรมให้ แล้วพวกนี้ก็จะทำเรื่องขอเป็นผู้ลี้ภัยนะครับ ผู้ลี้ภัย พากันอยู่ระหว่างที่ลี้ภัยอยู่ก็อยู่โรงแรมกันอย่างดีนะครับส่วนคนทำงานเสียภาษีอย่างตะข้างเนี่ยก็ทำงานเสียภาษีไป เนี่ยเพิ่งมีจดหมายมาทวง ภาษีแยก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 เลยเพิ่งจ่ายไปเนี่ย จ่ายช้าหน่อยก็ เก็บ ทวงไอ เสียค่าปรับด้วยจ่ายจ่ายภาษีช้าลืมจ่ายอะไรเงี้ยเสียค่าปรับภาษีจ่ายช้าด้วยนะ พวกนี้ไอ้พวกไอ้ พวกสรรพากรอังกฤษเนี่ย ต้องโดนเสียภาษีมันเลี้ยงพวกที่ หลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะครับ หลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย เยอะนะครับช่วงนี้ที่อังกฤษเนี่ย โจรขโมยชุม นะโจรขโมยก็มาจากบัลแกเรียโรมาเนีย พากันมาลักขโมยของในในห้างนะครับ คือพอ แจ้งตำรวจนี่ก็คือทำอะไรไม่ได้ แจ้งรปภรปภนี้ไม่ไม่ไม่วิ่งไล่ไล่จับไอ้ ไอ้พวกที่มาขโมย ของในห้างนะครับคือพอแค่วิ่งไปบอกว่า อ่าเราจำหน้ามันได้แล้วเรามีกล้อง ซี ซี ที วี เราจำหน้ามันได้แล้วเดี๋ยวถ้ามันมาคราวหน้าเราไม่ให้มันเข้าเนี่ยอ่าเนี่ยรปภที่ประเทศอังกฤษจะเป็นอย่างเงี้ย ที่ อ่า พวกรปภคือเขามีหน้าที่ หน้าที่เฝ้าประตูเฉยๆไม่ไม่ได้มีหน้าที่จับเขาบอก <laughs> ไม่ได้มีหน้าที่จับนะ เออมันไม่เหมือนบ้านเรา ไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยนี่ถ้าเจอของน่วมตั้งแต่ยังไม่ทันก้าวข้ามประตูแล้วมั้ง นะครับ <coughs> อยู่เนี่ย ไอ้พวกขโมยเนี่ย มันเดินเข้าไปจับยัดใส่ถุงช้อปปิ้งถุงช้อปปิ้งแล้วก็เดินออก ออกไม่ได้ถ้าประตูล็อกคนไอ้พนักงานล็อกประตูมันถีบมันก็ถีบประตูกระจกพังหมด นะ ถีบประตูกระจกถีบอะไรหนี ว่าไอ้พวก แถวลอนดอนน่ะเยอะ ค่าเสียหายปีหนึ่งอ่ะเป็นเป็นพันล้านนะพันล้านปอนด์นะ นะครับไอ้พวกเฉพาะพวกขโมยคดีอาชญากรรมขโมยที่มันเพิ่มขึ้นนะ รัฐบาลก็แก้ไขอะไรไม่ได้ อ่าเนี่ยขนาดตาคั่ง ร้านเล็กๆยังโดน โดนขโมยเป้เลย อ่าไอ้โจรหน้าตามันเหมือนไอ้ปีเตอร์เครา มันเข้ามานะเอ่อทำหน้าทำตาเหมือนคนไม่มีพิษมีภัยแต่มันขโมย ขโมยเป้ตาคั่ง ขโมยเป้ไปได้เงินสามสี่ร้อยปอนด์บัตรประชาชนบัตรเครดิตบัตร ใบขับขี่ได้ไปหมดเลยเนี่ย ต้องมาเดินข้างคุ้งไม่เหลือเงินกินข้าวแล้วต้องเพราะว่าต้องอายัดบัตร ไม่เหลือเงินกินข้าวสัก สักบาทเลยจ่ายผ่านออนไลน์ก็ไม่ได้ โอ้ ต้องไส้แห้งตายแน่เลย อ่า ไส้ โดนยกเขาคิด โดนฝรั่งยกเขาปกติ มันจะมีแต่พวก homeless มาขโมยได้ก็แค่เจ๊กได้อะไรไปแต่พวกเรารู้ทันนะฮะ แต่คราวนี้อันมาแบบตอนกลางวันแสกๆทุกคนกำลังยุ่งเตรียมของวันเสาร์ เข้ามาได้กระเป๋าเป้หยิบถูกอันซะด้วยอันที่มีเงินเยอะที่สุด นะครับไม่ได้เอาไปใส่ธนาคารไว้ เงินมาหลง โอ้ อยู่ยากแล้วอังกฤษ อยู่ไม่ได้ สงสัยต้องกลับเมืองไทยแล้ว นะครับ โอ้ ตอนนี้เขาเรียกว่าดอกกอสนะครับกอส ดอกกอสครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเอ summer ของอังกฤษ เอาละได้บ่นละ <coughs> ได้บ่นเรื่องขโมยของแล้วพาดูธรรมชาติต่อ นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนที่อังกฤษ อากาศกำลังดีเลย ตอนนี้เดี๋ยวอีกหน่อยออกดอกก็จะสีขาว ตัวนี้เป็นต้นกอส หนามคมมาก ตัวนี้ก็ออกดอกก่อนเพื่อนแล้วกำลังจะไปหมดแล้วเนี่ย ดอกกำลังจะร่วงหมดแล้ว เขาเรียกดอกกอสนะครับ อ่า โอ้ ฝั่งนู้นเป็นต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลก็กำลังออกดอกเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวก็ร่วงทิ้งหมด พอมันออกลูกไม่มีคนกิน ฝรั่งไม่พากันเก็บ ซื้อกินอย่างเดียว ฝรั่งซื้อกิน ถ้าเจอคนไทยนี่เก็บไปดองหมดแล้วมั้งเนี่ย นะครับ ดอกกอส สวยงาม เอ วันนี้เพื่อนๆหายไปไหนหมดเลย <laughs> ปกติมานี่จะเจอคนพาหมาพามาเดินเยอะ นะครับ แต่ข้างพอโรงเรียน ลูกเปิดเทอม วันนี้เปิดเทอมวันแรก ส่งลูกเสร็จก็จะออกมาเดิน ออกมาวิ่งครับ วิ่งเสร็จแล้วก็จะมาเดินไลฟ์สด พาดูธรรมชาติตรงนี้ประจำ ตรงนี้เขาเรียกมาตันเมีย มาตันเมีย Local Nature Reserve โอ้ โอ้ บรรยากาศดี ตรงนี้เขาเรียกต้นไอ้ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนครับ แต่ตาคั่งแพ้มัน เขาเรียกต้นผักเสี้ยน อ่า คนไทยชอบเก็บไปดองแทนผักเสี้ยน <laughs> ผักเสี้ยน ส่วนตัวนี้ หน่ออะไรไม่รู้ เนี่ย อ่า หน่อต้น ต้นกกต้นอะไร คนไทยก็ชอบเอาหน่อมันไป ไปแกง แกงแทนหน่อไม้บอกอร่อยว่างั้น แต่แต่ข้างไม่กิน ซื้อกินเอา <laughs> เก็บ เก็บไม่ไหว ส่วนตัวนี้ดอกบลูเบล อ่า ดอกบลูเบลกำลังออก มีนิดหน่อยตรงนี้ โอ้ บนเสร็จแล้วนะครับ โดน โดน โดนขโมยของ โดนขโมยของในร้าน <coughs> อ่า ไอ้ โจรฝรั่งเข้ามา เข้ามาหลังร้านขโมยของ ได้เงินไป สี่ร้อย ปอนด์พร้อม บัตรเครดิต บัตรเดบิต คงรีบวิ่งไปปั๊มน้ำมันที่ไหนสักแห่งรีบไป ไปรูดแน่เลยนะครับคือไปแตะนะครับ เพราะที่ ที่ประเทศอังกฤษเนี่ย เขาใช้ระบบ เอ่อ แตะจ่าย แตะจ่าย ถ้ายัดไม่ทันเนี่ยเงิน บัตรเครดิตคงหมด เป็นร้อยอ่ะวันนั้นอ่ะ สองใบอ่ะ บัตรเครดิตสองใบอ่ะ เพราะวันหนึ่งมันจะแตะได้ไม่เกิน จ่ายได้สูงสุดไม่เกินร้อยปอนด์ นะครับ ต่อใบต่อวัน อ่า ถ้าอายัดไม่ทันนี่คงโดน หลายร้อยปอนด์อ่ะ ดียัง อายัดบัตรธนาคารทัน ส่วนเงินสดคงใช้เปรมกินเบียร์เมาซะเมาทรายแล้วมั้งป่านนี้เนี่ย เป็นร้อยอ่ะ <laughs> กินเบียร์ได้เป็นหลายวันเลยอ่ะ สามร้อยสี่ร้อยอ่ะ อืม อย่าให้ ถ้าจับได้เนี่ย สงสัยไม่รู้จะจับได้ไหม ตาคั่งยิง ad ไปแล้ว จ่าย ad ยิงโฆษณาทั่วอังกฤษซะเลย ตอนแรกยิงแค่เมืองนึกว่ามันเป็นคนในเมืองนี้ไม่ใช่ มันเคยไปปล้นแถว แถวเซาท์พอร์ตแถวลิเวอร์พูลมาก่อน เคยไปเข้ากับไปขโมยของในเซาท์พอร์ตร้านอาหารไทยทาง อมเคิร์กอมเคิร์กแถวเซาท์พอร์ตมาก่อนจำชื่อไม่ได้ มีพี่มีพี่น้องคนไทยมาคอมเมนต์ ในโพสต์ที่ Facebook ร้าน อ่า หวังว่าจะตำรวจจะตามจับแล้วได้เอกสารคืน ว่าเอกสาร ไทยนะกว่าจะได้ทำเนี่ยต้องกลับไปไทย ยุ่งยากนะครับ ถ้าจะไปทำที่นี่ก็นู่นเลยลอนดอนเนี่ยตาคั่งเป็นคนบ้านนอก นะครับ อยู่บ้านนอก อยู่ ไกล ไกลจากลอนดอนนะนั่งรถไฟถ้าขับรถไปก็สี่ชั่วโมงนั่งรถไฟก็สองชั่วโมง ถ้าจะไปทำก็ต้อง book กันยุ่งยากนะครับกว่าจะ ลอนดอนไม่อยากเข้ามันวุ่นวาย โอ้ โอ้ฝั่งนี้สวย ตอนนี้ต้นแอปเปิลนะครับกำลังออกดอกเลย แอปเปิล โอ้ ดอกแอปเปิลเยอะเลย ฝั่งนี้แอปเปิลเยอะเนี่ยครับ ออกดอกเต็มไปหมดเลย Morning อ่ะ เข้าไปก่อน อ่ามีคนมาเดิน วันหลังต้องซื้อโทรศัพท์ที่มีฝาปิดแล้วก็ใส่บัตรเครดิตได้เหมือน ลุงคนนี้ เหมือนลุงคนนี้อ๋อเนี่ยครับ โอ้สวยงาม ออกมาเดินข้างทุ่ง ดูดอกไม้นะครับช่วงนี้ดอกไม้ที่อังกฤษกำลังสวย เพราะว่าเป็น ช่วงฤดูใบไม้ผลิถ้าใครมาเที่ยว เที่ยวอังกฤษเนี่ยก็มาช่วงนี้เหมาะที่สุดเลยนะครับ เนี่ยดอก ดอกไม้มันจะออกดอกสวยงาม เนี่ยครับ เป็นที่เดินชมธรรมชาติข้างทุ่งของเมืองนี้นะครับ ทุกเมืองเมืองไหน <coughs> ทุกเมืองโอ้ นี่ดอกอะไร ดอกนี้ก็สวย ดอกสิงโต พอมันแห้งแล้วมันก็จะแตกแบบนี้แล้วมันก็ลอยทีเนี้ยทุกคนก็จะเป็นเขาเรียก hay fever นะครับ เป็นโรคแพ้เกสรดอกไม้ก็จะจามกันทั้ง ประเทศ จามกันทั้งประเทศ อ่า เดี๋ยววันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวจะไป ไลฟ์สด ช่อง YouTube ร้าน ด่าด่าไอ้ฝรั่งขี้ขโมยก่อน เดี๋ยวจะด่าเป็นภาษาอังกฤษ นะ เดี๋ยวจะด่าเป็นภาษาอังกฤษ ฝรั่ง พวกฝรั่งที่ขี้ขโมยแบบนี้แล้วก็พวกฝรั่งที่ อะไรนะที่เคลมเงิน เคลมเงิน benefit อย่างเดียวเนี่ย คนอังกฤษแท้ๆที่เขาทำงานทำอะไรเขาเกลียดนะครับ เกลียด อ่าเกลียดพวกนี้คือไม่ทำงานทำการเป็นขี้ขโมยไม่พอเป็นขี้ขโมยแล้วก็ พากันเคลมแต่เงินนะเยอะเดี๋ยวนี้ไอ้พวกเคลมเงินไม่ทำงานทำการนะ หาไม่หางานหาการทำเยอะ ในประเทศอังกฤษเนี่ย คนหลบหนีพวกอพยพมันก็เข้ามาเยอะ แก้ปัญหาไม่ตกกันเนี่ยถังแตกแล้วมั้งเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ย พวก พวกอพยพเนี่ยเยอะกว่าเพื่อนเลย แขกนะครับเป็นแขก งานการไม่ทำพากันหาแต่เรื่องจะเคลมไปวันๆพวกแขกนะครับ เออ นะครับตาคั่งมาไลฟ์สดระบาย เรื่อง โดน ขโมยฝรั่งขโมยของ ในร้านระหว่างที่ทำงานอยู่ครับทุกคนกำลังยุ่งวันเสาร์เตรียมของขาย ช่วงบ่ายๆครับโดนยกเขาไปได้เงินไปสามสี่ร้อยปอนด์พร้อมเอกสารพร้อมบัตรธนาคารไทยธนาคารอังกฤษ ก็เลยมาไลฟ์สด ระบายแล้วเรียบร้อยเออเราจะกลับมาไลฟ์สด เรื่องปกติเราตั้งแต่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ